สำหรับบุคคลที่เราจะมาซักอบรีดในเทปแรกนี้ ในอดีตเขาได้ชื่อว่าเป็นผู้ชายที่ฮอตที่สุดในประเทศไทย มีโอกาสต่างๆหยิบยื่นเข้ามาในชีวิตเขามากมาย แต่เขากลับหันหลังให้มัน แล้วเลือกที่จะเดินตามหาฝัน ฝันที่เขาเรียกมันว่าดนตรี วันนี้เราจะมารู้จักกับผู้ชายที่ชื่อ มณฑล จิราครับ
ไม่ได้เจอกันนานพอสมควรนะ
ใช่ หลายเดือนแล้วนะ
หลายเดือนหลายเดือนแต่ก็ยังเจออยู่บ้าง
อือฮึ
เดี๋ยวถามเจทุกวันนี้เจทำอะไรอยู่
ทุกวันนี้นะ
ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้
ก็ทำงานที่บ้านนี่แหละ ที่สตูดิโอหลักๆแล้ว ตอนนี้ก็มีมี
สตูดิโอเพลง
ใช่ทำอัดเสียงมีเพื่อนๆมาที่เพิ่งเสร็จมาก็ Slot Machine เสร็จไปใช่ไหม
อ่าโปรดิวเซอร์ Slot Machine
ใช่ ได้เป็น engineer เป็นโปรดิวเซอร์เป็น arranger ของเขา
ชุดที่มีจันเจ้ามี
นั่นแหละชื่อเซล
สวนดอกไม้
ต้องในสตูดิโอ
ย้อนกลับไปอีกเป็นไงเพราะหลายๆคน
ย้อนกลับไปอีก
อย่างอย่างเราเนี่ยเรายังเจอกันบ้างแต่สำหรับคนที่ดูรายการอยู่เนี่ยอาจจะมองว่าเจหายไปนานทำอะไรมาบ้างฮะก่อนหน้านี้
ใช่คนคนอื่นเขาไม่รู้ ก็อย่างปีที่แล้วมี Slot Machine มีมีศิลปินชื่อ Mike Gibbons ที่เรา produce อัดให้เป็นคนมาจากซานฟรานซิสโก
อืม
สกอร์หนังเก้าวัด
อืม
ก็ได้ทำสกอร์นั้นไปเพลงโฆษณาก็ทำอยู่เรื่อยๆปีที่แล้วมีหนังออกมาเรื่องหนึ่งเราสองสามคนใช่ไหม
อ่า อ่าอ่าอ่าคือ
ได้ไปถ่ายมา
คือส่วนใหญ่เมื่อกี้ที่พูดมาเป็นจะเป็นเพลงหมดเลย
ใช่ดนตรีส่วนมาก
จะมีหนังมาเรื่องหนึ่ง
ใช่นานๆจะมีที
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีนะตอนนั้นได้ไปได้ไปถ่ายที่เวียดนามลาว
เวียดนามโว้
ได้เดินทางไป
อ๋ออ๋อใช่มันเนี่ยเขาเรียกมันเป็น road movie ใช่ไหมฮะเป็นหนังของการเดินทาง
ถูกต้องเดินทางไปเงี้ยแหละ เป็นเกี่ยวกับการขับรถ four wheel drive พวกคาริเบียนเป็นคาราวานไป
อื ม อ่าอ่าอ่า
ก็เดินทางไปเวียดนามเนี่ยก็ไปกันน่าจะประมาณห้าสิบคน
จริงหรือเปล่าเดินทางจริงๆ
ทั้งครู เดินทางจริงๆก็ถ่ายเก็บภาพไปเรื่อยๆมันก็มีมันก็มีเรื่องราวสคริปต์อยู่แล้วก็พยายามถ่ายฉากคนนั้นกันในการในช่วงที่เราเดินทางกันแหละ
อืม อืมฮึ อืมฮึ มีสคริปต์แล้วก็ผสมผสานกับเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นโอ้น่าสนใจทีเดียว
ใช่ น่าสนุกดี
แล้วแล้วหนังมันเป็นทางเจไหมหรือว่า
หนังมันเป็น romantic comedy ทางเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เป็นคนโรแมนติกแล้วก็บวกกับตลกไหม
<laughs> ก็ตลกหรือเปล่าไม่รู้นะก็อาจจะอาจจะมีส่วนแต่ว่าถ้าเราพูดถึงจริงๆแล้ว character ที่เราเล่นเนี่ยมันก็ความคิดไม่ได้เป็นตัวเรานะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรการวิธีการพูดหรือว่านิสัยของคนเขาก็ก็เหมือนกับทุกคนไปแล้วก็เล่นเป็นตัวเองแหละ
อือฮึ อืม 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 คล้ายๆแล้วในชีวิตจริงเนี่ยให้เลือกเพลงกับหนังอะไรเป็นตัวเจมากกว่า
มันก็แล้วแต่ว่าหนังมันเป็นยังไงแล้วก็เพลงที่เราทำเราจะมาทำแบบไหนใช่ไหมก็แล้วแต่แนวแล้วแต่ มันแตกต่างกันแล้วเราถือว่า ดนตรีเป็นอะไรที่เรารู้จัก
อืม
เราคุ้นเคยกับมันเราเรียนมาเยอะเราทำงาน
เหมือนเพื่อนสนิท
ใช่
แล้วเพลงที่เจบอกว่าเหมือนเป็นเพื่อนสนิทเนี่ย
อือฮึ
แล้ว ได้ทำของตัวเองบ้างไหมอ่ะเห็นเห็นทำแต่ให้กับคนอื่น
<laughs> ใช่ หลายคนจะถามคุณแม่ยังถามเลยเอ๊ะ
อ๋อ คุณแม่ยังถามเลยฮะ
เมื่อไหร่ทำของตัวเองสักทีทำแต่ของคนอื่นใช่ไหมก็มีอยู่เรื่อยๆนะอย่างเดือนหน้าเรามีเป็น
อ่า
release ใหม่ ออกที่เกาหลี
หนังมั่งฮะเป็นไงเพราะว่าเป็นคนที่เล่นหนังเล่นละครตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
ใช่
เด็กๆเนี่ยใครเป็นแฟนละครก็จะจำได้ว่าเจเล่นละครด้วย
ใช่ จริงๆเราไม่ เรา
ทัศนคติเป็นไงบ้างตอนนี้หนังละครบ้านเรา
ก็ เราไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้ดูหนังไม่ค่อยได้ดูละครไทยนะแล้วก็เราคงคงเห็นว่า วิธีการสไตล์ของมันอ่ะมันเป็นสไตล์ของมันเองเราเราจะไปว่ามันก็ไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเราเห็นเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยเหมือนกับสิ่งที่เราเราที่เราดูเลย
อืม
ใช่ไหมมันมีสไตล์ของมัน
อืม
มีการ overacting นิดนึงเรื่องราวจะซ้ำๆเราก็
อืมอืม อืม น่าจะเยอะเลยนะผมว่า
<laughs> โอเคเยอะก็ได้เราไม่รู้ว่ามันพัฒนาไปตรงไปถึงไหนแล้วแต่ว่าเราก็เลือกที่จะ
<laughs> ไม่นิดนะน่าจะเยอะ
ไม่เล่น
อืม
เพราะมันมีความรู้สึกที่มันไม่ค่อยสนุกมีช่วงนึงเราเล่นอยู่เพราะว่าเราเหมือนว่าเราเอา
ไม่เอาแล้ว
เอาเอาเงินไปจ่ายค่าเรียน
อืม เออผมเคยได้ยินข่าวนี้
ใช่ช่วงซัมเมอร์จะกลับมาเล่น
ว่าเออว่าเอ้ย เจมีช่วงแบบเงินหมด เลยอยากไปเล่นละครเพื่อเอาเงินมาทำงานที่ตัวเองชอบมาเล่นละมา
ไม่ใช่มีเราเรา
ทำดนตรีมา
เราเคยเราเคยเล่นอยู่ตอนที่ช่วงซัมเมอร์เรากลับมาทำงานที่เมืองไทยแล้วก็กลับไปจ่ายค่าเรียนใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเราเคยเล่าให้คนฟังบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าแล้วเราจะไปทำงานที่ต่างประเทศไม่กลัวหรอ
อืม
เราบอกอ๋อไม่กลัวเพราะว่า เราไปที่นู่นเรามีโอกาสที่จะไปเสนองานให้กับค่ายหรือว่าไปเนี่ยไปไปทำงานที่เราชอบ
อืม
ถ้าเงินหมดตรงนั้นเราก็กลับมาถ้าจำเป็นเออถ้าจำเป็นเราก็ต้องมา
ทำตรงนี้ได้อีก ถ้าจำเป็นก็ต้องกลับมา
ใช่จะมาทำ
เหมือนตอนช่วงที่มาเล่นละครหรืออะไรอย่างนั้นอืม
ใช่ใช่ same idea แต่
แสดงว่า เจผ่านจุดที่ ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ
ใช่ใช่
และก็ทำในจุดที่ตัวเองชอบมาแล้ว เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี้ยเจพอใจไหมครับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย
พอ พอใจสิครับเพราะจริงๆเราเรามีโอกาสที่จะเลือกสิ่งที่เราอยากจะทำ
อือฮึ
สิ่งที่เราไม่อยากจะทำเราก็ ไม่ต้องทำ
อือฮึ
มันเป็นวิธีการที่เลือกที่จะย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยด้วยแหละ ถ้าจำเป็นจริงๆที่จะต้องทำบางอย่างเราก็ต้องทำแต่ว่าในในช่วงชีวิตตอนนี้ไม่จำเป็น
อืม
มันยังไม่จำเป็นเราก็เลยเลือก
อืม
ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำอย่างเดียว
อืม แสดงว่าเจก็เป็นคนมีความฝันนะผมว่า
ใช่ไหมมันก็มีมันก็มีความเกี่ยวข้องด้วยนะ
ใช่ไหม ใช่ผมว่ามีใช่เกี่ยวเลยล่ะฝันของเจน่าจะเป็น
เอาความสุขไว้ก่อน
ใช่ต้องเป็นความสุข
ใช่
ก็คือเพื่อนสนิทที่เรียกว่าดนตรีนะ
ไหนเจลองเล่าให้ผมฟังนิดนึงครับว่าเจเข้าวงการมาได้ยังไง
ก็จริงๆมันน่าจะเริ่มตั้งแต่ สักเก้าขวบพ่อ
อืม
พาไปประกวด
ประกวดเลยเหรอ
โดมอนมินิ
อ๋อ
คือแบบไปเดินแบบเล่นไปเหมือนเด็กๆอะตอนนั้นอายุเก้าขวบแล้วก็
ซึ่งเป็นการประกวดที่ที่ดังนะ สมัยนั้นโดมอนโด่มอนดังดัง
ใช ใช่เป็นยุคแรกๆอะ
จะเปรียบก็เหมือนแบบ เดอะสตาร์อะไรสมัยนี้
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนั้นมันไม่มีมันไม่มีอะไรไงมันคือเราไปเดินแบบเฉยๆแล้วก็มีการสัมภาษณ์นิดนึงแล้วก็เขาก็โอเค
โอเค โอเค อืม
you know
ตอนอายุเก้าขวบใช่ไหมเธอว้าว
เก้าขวบ เราก็ชนะน้องได้ที่สอง
แดน
แดนได้ที่สอง
พี่ได้ที่หนึ่ง
<laughs> ใช่
อันนี้ไม่ไม่ได้ล็อกรางวัลนะ
คือ ไม่ได้ร้องรางวัลไม่ได้ร้องรางวัล
<laughs> โอเค
หลังจากนั้นก็เหมือนกับว่ามาเรื่อยๆเหมือนถ่ายแบบแล้วก็
อืม
แต่ตอนนั้นก็แบบเป็นเสื้อผ้าของเด็ก
อืม และณณ moment แรกเนี่ย ที่เข้าวงการมาเลยเนี่ย ความรู้สึกเป็นไงฮะเจ
ก็ตอนนั้นเก้าขวบอะ
เด็กมาก
เราก็ไม่เคยรู้เรื่องใช่ก็เหมือนกับเราทำเป็นงานสนุกสนุก ว่างๆก็มีแบบถ่ายปก กับ ชุดของเบเนตองหรือว่าเป็นเสื้อผ้าเด็กเป็นอะไรสนุกสนุกจนกว่าน่าจะสักสิบสามไปถ่ายโฆษณาจริงๆไป
อ่าฮะ
cast โฆษณา
ซึ่งเป็นโฆษณาอะไรอันแรก
เป็นโฆษณา Sea Breeze เป็นเหมือนเป็นน้ำยาล้างหน้า
Sea Breeze อ๋อ
แต่ว่าถ่ายแบบ มันเป็น candid เหมือนเขาเรียกห้าคนมาแล้วก็สัมภาษณ์ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ
แล้วก็เราก็ตอบไปแล้วก็เขาก็เอากล้องออกมาบอกว่าเออเนี่ย
โอเคแล้ว
เออโฆษณาเสร็จละเราก็โอ้โอเค
สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ เจเป็นคนที่หล่อมาก
โอ้จริงเหรอขอบคุณมากครับ
หล่อมากหล่อมาก ยุคยุคนั้นเนี่ยเรียกว่า
<laughs>
สาวๆทุกคนอ่ะกรี๊ดกันทั้งทั้งประเทศเลย ทีนี้เนี่ยผมว่าแล้วทำไมอยู่ดีๆ ความสำเร็จมากมาย มี ทเวล plus มีโฆษณา รวมถึงมี
ไอติมใช่ไหม
มีไอติม มีอัลบั้มเพลงด้วยนะตอนนั้น
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
หลายๆคนสมัยนี้อาจจะไม่รู้ว่าเจออกอัลบั้มเพลงกับค่ายใหญ่ ๆ ที่เมืองไทยมาแล้วและอะไรเป็นจุดพลิกผันทำให้เจ
ใช่ ก็
ทิ้งตรงนี้ไป
มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เรารู้สึกว่าในช่วงนั้นเราจะไปเรียนที่ต่างประเทศ
อืม
ทางคุณพ่อคุณแม่เขาได้วางแผนไว้แล้วว่าโอเคพอถึงอายุเนี่ยเราจะไปเรียนที่นู่นเพราะว่าเขาอยากให้เราไป ไปเรียนมหาวิทยาลัยที่นู่น
อืม
มันก็เป็นเหมือนกับการเตรียมตัว
เป็นการ plan อนาคต
ใช่เอาไว้อยู่แล้ว
โดยที่ไม่เสียดายเลยโอกาสตรงนี้
ก็เราไม่ได้เห็นว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่มัน
ที่มันสำคัญ
ใช่มันมันสำคัญมันสนุกแต่ว่าเราไม่ได้เห็นว่ามันเป็นอะไรที่จะอยู่ได้นานขนาดนั้นเราไม่ได้มองว่านี่จะเป็นอนาคตเรานี่จะเป็นเขาเรียกอะไรอาชีพเราเราไม่ได้ไปมองตรงนั้น
ว้าวแต่มัน อือฮึ อืม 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 เจไม่ได้มองตรงนี้ว่าเป็นอาชีพเลยฮะ
เราไม่ได้มองตรงนั้นตอนแรก
คิดว่ามันเป็นพาร์ทไทม์
ใช่มันเป็นอะไรที่แบบอยู่ดีๆมันเป็น hobby ที่ขึ้นมาแล้วเป็นเป็นเป็นงานที่สนุกแล้วมันแตกต่างแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรที่เรา
อืม
plan ว่าโอเค เราอย่าเพิ่งไปเรียนดีกว่าเราเราทำงานตรงนี้ดีกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อย่างนี้แสดงว่าผมคงไม่ต้องถามเลยว่าเจจะเสียดายไหมที่ทิ้งตรงนี้ไปคำตอบคือไม่แน่นอน
ก็ไม่ไม่ได้เสียดายไม่ได้เสียดายเพราะจริงๆแล้วในในช่วงเวลานั้นเราก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหญ่โตมากเรารู้ว่าคนรู้จักเราหรือว่าอะไรแต่ว่า
ไม่เสียดายใช่แต่มองไหมว่าเป็นการทิ้งโอกาสที่ดีไป เพราะตอนนั้นอยู่เรียกว่าเบอร์หนึ่งนะ
ทิ้งโอกาสที่ดีไป
เงินทองมากมายโอกาสมีคนหยิบยื่น
ใช่แล้ว เราไม่ได้มองตรงนั้นเลย
เชื่อได้ว่าต้องมีค่ายเพลงยักษ์ใหญ่หลายค่ายพยายามจีบตัว ทิ้งไปเลย หายไปเลย หลายปีมาก
ใช่ใช่ซึ่งก็แปลก
ไม่มองว่าทิ้งโอกาสไม่มองใช่ไหม
ไม่เพราะว่า
ว้าว
เราไปเรียนต่อเนี่ยเราได้โอกาสมาอีกเยอะใช่ไหม
อืม
เราได้ไปทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเราไปเรียน เราไปเรียนตอนแรกไปอยู่โรงเรียนประจำก่อน
เหรอ
ปีหนึ่ง
กินนอนเลย
ใช่
โอ้
หลังนั้นกลับมาก็ค่อยมาทำอัลบั้มแล้วก็ถ่ายหนังถ่ายอะไรแล้วก็หลังนั้นก็ถือว่าเราคงจะไปเรียนแล้วก็กลับมาทำงานอยู่เรื่อย
จริงๆจะเรียกเลยว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือฝันของเจได้ไหม
ๆใช่มันก็เป็นการที่เรา
คือฝันเลยไหม เราทิ้งโอกาส แต่เราไปหาฝันของเราใช่ไหม
ใช่เราก็เราก็ถือว่าเป็นอย่างนั้นได้เราไม่ได้เป็นคนที่จะมองเห็นฝันของเราว่าเนี่ยเราอยากจะไปทำอย่างนั้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ดีๆมันจะมันจะโผล่เข้ามาเอง
อืม
ตอนแรกที่เราย้ายไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเราไปทำงานทางด้านภาพยนตร์
จริงหรือเปล่าฮะ
อ่าไปทำ sound สำหรับภาพยนตร์ตัดต่อเสียงการที่เราจะไปเล่น
อ๋อ ในขณะที่เรียนอยู่
มันนี่คือเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วอ๋อ
เรียนจบแล้วพอเราเรียนจบแล้วเราไปทำงานที่นู่นทำงานที่ที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยทั้งทำงานในที่ดิสนีย์ที่พาราม
อือฮึ
u น
อืม
ที่ Fox ที่ Sony
อืมค่ายหนังใหญ่ๆทั้งนั้น
แล้วก็ ใช่
อือฮึ
แล้วก็อยู่ดีๆมีเพื่อนที่เราเคยเรียนด้วยกันที่มหาวิทยาลัยเข้ามาบอกว่าเนี่ยเขากำลังจะออกจากวงนี้แต่ว่าต้องหาคนมาแทน
อื
เขาก็เลยเรียกเราเนี่ยไปแทนเขา
ม
ก็คือเคนน่า
ก็คือวงเคนนา
ใช่
อะไรเป็นจุดหักเหในการเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างครอบครัวมีส่วนไหม
ก็มีเพราะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนที่สนับสนุนให้ไปเรียน
อืม
บอกว่าเนี่ย
แล้วถ้าตัดสินใจปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ไหม
งานที่เราทำเนี่ย ตอนนี้เหรอมีบางอย่างที่เราก็ยังปรึกษาคุณพ่อคุณแม่อยู่แต่บางอย่างเราก็ทำเองถ้ามัน
อกหักหรือเปล่า
ตอนนั้นเหรอ
ตอนนั้น
เออ ไม่รู้สิไม่นะไม่เกี่ยวนะไม่
<laughs> มีคิดมีคิด
ไม่น่าไม่น่าเกี่ยวนะตอนนั้นมันเกี่ยวกับงานอย่างเดียวอะแล้วก็การใช่การที่ไปเรียนการอะไรไม่เกี่ยวกับการอกหักหรอก
มีคิด งานอย่างเดียวนะ อืม ไม่เกี่ยวนะ แต่ตอนนี้มีสตูดิโอเป็นของตัวเองแล้ว
ใช่ตอนนี้ก็มาทำงาน
เป็นโปรดิวเซอร์แล้ว
ใช่
มีสมุดประการซาวผลิตผลงานเพลงให้กับศิลปินชั้นนำมากมาย เดี๋ยวเราไปดูสตูดิโอเจกันดีกว่า
เนี่ย
ว่าเป็นยังไง
มาเลย
จะรักหรือไป ฟ้าไม่เข้าใจ สิ่งใดๆที่ห่างกัน เรื่องของใจ ถ้าหากมีปัญหา สุดท้ายก็ต้องไป